แม่บอกให้ระวังที่พื้นนี่ของสกปกตัวอะไรไม่รู้มาทำไว้อุ้ยระวังค่ะแล้วแม่ก็บอกลุงให้ระวังลุงเลยช่วยเตือนป้าพี่ระวังนะคะแล้วป้าก็ช่วยเตือนกันต่อ ให้ทุกคนระวังแม่เคยบอกว่าเราเป็นคนไทยมีน้ำใจช่วยกันเตือนช่วยกันระวังตัวอะไรมยเมื่อกี้เหยียดได้บลางนั่นเด็กวัดท่านี้มาทำความสะอาดคนไมาไหว้พระหน่ลยใช่ แต่ไม่เห็นมีใครลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างทุกวันนี้เราเต็มไปด้วยคนที่คอยเตือนกันคนที่คอยเป็นห่วงเป็นใย,ยกันคนที่คอยตำหนิกันแต่เราขาดแค่คนเดียวคนที่ลุกขึ้นมาทำบางทีการทำนอกเหนือหน้าที่ก็ <c oughs> าอาจเป็นหนึ่งหน้าที่ของเราทุกคน นำยางมาต้โดยกลุ่มนักดำน้ำจิตอาสานานกว่าหาปีแล้วนะคะเหลูกเปลี่ยนตัวเองวันนี้ทำดีต้องทำให้ได้ต้องทำอย่างไรต้องเหนื่อยแค่ไหนที่พ่อได้บอกเอาไว้ลูกจะทำเพื่อพ่อ ตลอดไปจนวันสุดท้ายต่อไปนี้จะเป็นคนใหม่เลขขอเป็นข้ารองบาททุกชาติ